อ่ะทีละคนทีละคนปากกาเอาให้
อ้าวปากกา
ครับ แค่ไม่เห็นเข้าเลย
โอ้
มันเสียตกรอบไปเลย
แกงถ้าเราตกรอบอ่ะ
ฮะ
ถ้าเราตกรอบอ่ะ
จะแกล้งไม่ไหนต่อ
ไม่เป็นไรหรอกนะ
แกง
ไม่เอานะ
ฮันนีมูนทวีตเจอกันเย็นนี้นะจ๊ะ
เอาฮันนีมูน
นะแป๊บนึง ฮัลโหลครับเจ้
เจ๊มารับ
อ๋อโอเคโอเคแต่ไม่แล้วเจ๊จอดข้างหน้าใช่ไหม
เอ้าจริงเหรอ
จะแกล้งไปไหนต่อครับ
มาทำงานเลยเพียนเหรอ
อ๋ออีนี่ต้องพิงเสาดิ
ไปไหนต่ออ่ะ
เดี๋ยวไปทานข้าวครับหิวมากเลยไม่ได้กิน
อ๋อแล้วเมื่อเช้าให้ไปได้กินไหมอ่ะ
ไม่ได้กินครับ
อ้าวอยู่ไหนอ่ะในกระเป๋าเหรอ
กระเป๋าครับ
อะไรนะ นี่ฮันนีมูน ไม่ใช่ท่าแพ้ เผยภาพเป็นของเธอออกมา เฮ้ย
มีด้วยไหมครับ
เรียกว่าฮันนีมูนยังไม่ขับรถนะพรุ่งนี้แกงบอกว่าแกงน่าจะ
กำลังละกำลังจะขับรถเออกำลังจะขับ
อ้าวพรุ่งนี้ อาจจะ
อาจจะ
ไม่ชัวร์ครับ
ไม่ชัวร์
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก
วันนี้แกงไปถึงงานกี่โมง
อ่าน่าจะประมาณสี่โมง บ่ายสามสี่โมง
นี่ของพี่
อันนี้ของใครไอ้
หญิงน้องหญิง
พี่อยู่ได้หรือยัง
หนึ่งนะ
เจอพี่กวางยัง
พี่กวางยังไม่เจอเลยครับ
สตาร์บัคอะ
ฮะ
อยู่บนสตาร์บัค
อยู่สตาร์บัคเหรอ
โอ๊ย
น้องหญิง
มีอะไรไหมครับ
น้องหญิง
จับให้น้องหน่อยดิ
เข้าไปไม่ได้
พอเหอะ
คุณค่ะ
เลี้ยงข้าวเลย
มาจากเชียงใหม่นะแกง
เขินเลย
แกงขอรูปนึง
แกงฮอตมากโปสเตอร์ข้างล่างโดนใครเอาไปไม่รู้อะ
เอเมจี้น่ะ
เออ
เขาไม่ได้แบบว่า
ใช่คนพนักงานก็ไม่รู้
เขาบอกหาย
ต้องไปดูกล้องวงจรปิด
ของโดมก็หายไป
แกงยังไม่ลงไปเซ็นเลย
พี่ฮันจะฟิตเนสป่ะ
ไม่น่าจะฟิตเนสแล้วมั้งไม่ตื่นมั้งคนนั้นอ่ะ
แกงขอรูปครับ อ่ะหน้านี้หน้าไม่หลอกต้องนี้หน่อย
ไม่หรอก
เมื่อคืนพี่ท่านไปไหน
วันนี้พี่ฮันมี meet and greet
เอาของพี่พี่ถือถือไว้แป๊บนึง ของพี่พี่จ๋าพี่จ๋า
จริงเหรอไปละ
จ้าเจอกันที่งานค่ะ
เจอกันที่งาน เจอกันเชนวีที่
เดี๋ยวเราดูแลให้โอ้
บาย